นี่กบของแท้ครับนี่ กบครับกบน้อย กบ ครับผมก็กราบสวัสดีนะที่มาหาอยู่หากินทุกๆท่านนะครับผมมื้อนี้ฝนเพิ่งหยุดตกใหม่ๆครับนั่นแหละก็ว่าสิออกไปหา จับกบเบิ่งครับผมออกหมายคนเดียวครับ ไปลองเบิ่งครับบ่เคยไปหาจักเทื่อครับผมนั่นน่ะ ครับผม ก็ตอนนี้เวลา ทุ่มหนึ่งนะครับผม ยังแจ้งอยู่ครับขับรถไปส่วนที่ฮอดหมายเฮาก็ประมาณ2 ทุ่มพอดีครับมารอลุ้นนำกันครับว่าสิมีโตครับนั่นน่ะ <laughs> บ่เคยไปจักเทื่อครับลองเบิ่งครับผม ที่พาไปรับชมบรรยากาศตอนค่ำคืนนะครับว่าทุ่งนาญี่ปุ่นมันมีบรรยากาศจังใดนะครับผม <laughs> โอเคครับผม ลุยเดินทาง โอเคครับนั่นน่ะเฮาก็ถึงหมายเฮาแล้วครับ แม่นตาอิหยังบ่รู้ครับพู้นน่ะ อีเห็นบ่ ฮึตาอิหยังครับนั่นน่ะ มันแมวคือยังอิหยัง เดี๋ยวผมเอาอุปกรณ์กันครับ ก็เสียงกบเสียงเขียดฮ้องเต็มเลยนะครับนั่นน่ะ บ่รู้เฮาสิได้พ้อโตมันบ่มื้อนี้ ครับ ผมก็เพิ่งเคยออกมานะครับผม เขียดครับนั่นน่ะ เขียดอีโม่ นั่นบ่ เขียดอีโม่เหรอครับเนี่ย พู้นล่ะ อ๋อมีตัวใหญ่ครับพู้นล่ะ เขียดครับเดี๋ยว คันบ่ได้กบผมก็สิหาจับเขียดนี่นะครับผม <laughs> เดี๋ยวลองหาไต่กบลองเบิ่งกันครับนั่นน่ะ ไฟอาจสิบ่แจ้งแน่นะครับผมขอโทษขออภัยเด้อครับเด้อ มีบ่น้อกบคือเห็นแต่ตาเขียด เขียดนี่หลายๆครับผม ถ้ามันบ่มีก็สิญ้อนแมวบ่ซั้นก็พวกทานุกิหรือว่าอิหยังมาเลาะมันนะครับนั่นน่ะ มาหาอยู่หากินมันครับ แต่เขียดนี่หลายหลายครับผม เดี๋ยวลองส่องหากบก่อนครับผมถ้าบ่มีกบผมก็สิจับเขียดนี่ล่ะไป เขียดไปเฮ็ดเขียดแดดเดียวก็แซ่บนะครับผมเขียดอีโม่บ้านเรานี่แหละครับผม ว้านี่ตัวใหญ่ครับโอ้ยตัวนั้น ว้านี่ตัวใหญ่ครับนั่นน่ะ
สัตว์เดี๋ยวตบแม่งเลย
บรรยากาศทุ่งนาคือจั่งบ้านเราเลยเสียงเขียดเอียะเขียดจะนาฮ้อง เอ้า เบิ่งครับมันสิมีกบมีหยังบ่กบมันต้องอยู่นำคลองน้ำแม่นบ่ครับนี่บ่รู้มันกบหรือมันเขียดอีโม่ครับน้าๆนี่เขียดคือสิตัวใหญ่แท้ว่ามันกบน้อยนะครับ นะครับกบน้อยครับ เอ้าไปแล้ว คือตื่นคนแท้ คือแคะแท้ครับ กบน้อยกบน้อยมันเขียดตัวนี้ ครับ เต้นขึ้นมาหาคนเนาะเอ้ยเขียดดอกเว้ย อุ้ย อิหยังนี่ เต่าครับ <laughs> โอ้ย ตัวหาคือบ่พ้อบ่พ้อเต่าเนาะ เดี๋ยวเราย่างไปน้ำคูนแท้นี่ครับข้างคลองดีกว่า ผมมีแนวตักมานำมื้อนี้เป็นสวิงครับ เพื่อมันบ่ให้จับนะครับผมอิหยังนี่นี่มีทั้งเต่าทั้งปลาครับ ทั้งเขียดเอ้า เต่าครับตัวใหญ่เลย แอ่งน้ำอิหยังเขานี่ โอ้ กั้งครับนั่นน่ะ เดี๋ยวผมจะตักเอากั้งครับ กล้ามแดงยิ่งครึ่งเลย เอ้าตักบ่ได้ซ้ำบอด ลงไปซ้ำ ไว้เถอะฝุ่นลงไปแล้ว หากบเขา มีบ่กบนี่ เห็นแต่ตาเขียดครับผม อ๋อ เขียดอีโม่หมกลายเลย นี่จะคุบเขียดอีโม่ไป กินนะครับ แม่นบ่ครับนี่มันเขียดอีโม่บ้านเฮาบ่นี่ นี่ผู้ใดฮู้ผู้ใดเคยกิน โอ้โหเห็นแล้วครับเห็นแล้ว กบมันเขียดอีโม่นี่ โอ้ ตัวใหญ่เลย กบมันบ่เนาะมัน กบครับกบน้อยบ่ โอ้เขียดดอกครับนี่ ตัวใหญ่เลย ผมว่ามันกบ หรือว่ามันลูกกบหรือยังไง ลูกกบบ่ครับ ตัวใหญ่แท้ โอ้เขียดดอกครับบ่มันกบ ปล่อย โอ้ไฟก็บ่แจ้งครับนั่นน่ะเห็นผมว่ามันกบครับมันอีหยังอันนี้คือตัวใหญ่เติบ กบครับกบตัวนี้กบแท้ๆครับ ลบแล้วลบผมแล้ว ลบผมแล้วลบผมแล้ว นี่ อันนี้กบของแท้ครับนี่ บ่ดิ้นบ่หยังเลย เดี๋ยว ผมเอาใส่ถุง มาครับ กบน้อยครับมีแต่กบน้อย ครับ กบครับผมกบน้อยครับ นี่บ่เห็นตัวใหญ่มันนะครับนี่เห็นแต่ตัวน้อยมัน เพราะว่าไอ้พวกตัวใหญ่ปากแหลมๆนั่นผมบ่กล้าจับครับผมว่ามันบ่แม่นกบหรอกครับนั่นน่ะมันเป็นเขียดหรือเป็นอิหยังบ่รู้ <laughs> บ่กล้าจับเอาครับผม ลักษณะมันบ่คือกบบ้านเฮานะ จับเอาอันที่มันคล้ายๆกบบ้านเฮา ตัวนี้คล้ายกบบ้านเฮาครับนี่ เอา แต้มแรกแล้วครับผมแต้มแรกมาแล้วมันหมานครับ เสียงกบเสียงเขียดฮ้องนี่คิดฮอดบ้านครับนั่นน่ะ บ้านเฮานี่โอ้ หาอยู่หากินง่ายเนาะครับอยากกินอิหยังก็ได้กิน อันนี้บ้านเขาก็มีคือกันนะครับผมมีคือกันกับบ้านเฮานี่แหละครับ อยู่ที่ว่าผู้ใดที่หากินเป็นบ่เป็นแค่นั้นครับผม หากินเป็นก็ได้กินครับ หากินบ่เป็นก็บ่ได้กินครับผม <laughs> นี่ครับมื้อนี้ ได้มาแต้มหนึ่งแล้วครับผม เดี๋ยว มันสิมีเพิ่มบ่มีแต้มเพิ่มบ่ ผมย่างมา โดนแล้วเดี๋ยวนี้ยังบ่เห็นจักตัวเลยครับเห็นแต่เขียดอีโม่ครับหลายแฮง นี่ตัวใหญ่จักมันเขียดอีโม่มันเขียดอีหยังห่างเที่ย มันก็บ่คือเขียดอีโม่บ้านเฮาผมก็บ่กล้ากินบ่กล้าจับไปกินนะครับนั่นน่ะ ต้อง อ้ายเพิ่นที่เคยกินเพิ่นก็บ่มานำนะครับผมก็ออกมาผู้เดียวออกมาเบิ่ง ก่อนนะครับผมถ้า มีโตหรือมีผลงานจั่งใดเดี๋ยวงวดหน้า โอกาสหน้าเดี๋ยวที่ พาอ้ายเพิ่นมานำครับ ยังบ่เห็นโต กบโตเขียดอยู่ครับนั่นน่ะ <laughs> ย่างมาบักไกลแล้วครับคือยังมีตัวเดียวนะครับนั่นน่ะ โอเคนะครับผมก็ถือว่ามีแต้มนะครับมีผลงานนะครับนั่นน่ะได้ตัวเดียวนี่แหละครับผมกบ กับตัวบ่ใหญ่ปานใดครับกับตัวน้อยๆเองครับผม ครับ เอาไว้จะไปตำป่นครับ ที่เอาไปผัดกะเพราคือสิบ่พอผัดหรอกครับผม <laughs> โอเคนะครับผมมื้อนี้ก็ถือว่ามาเอาบรรยากาศนะครับนั่นน่ะมา ลองเบิ่งเซิร์ฟๆเบิ่งครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเดี๋ยวผมสิ มากับอ้ายใหม่ครับผม มื้อนี้ก็ออกมาผู้เดียวนะครับผมเป็นวังเวงพร้อมครับ <laughs> เดี๋ยว โอกาสหน้านะครับผมเดี๋ยวพ้อกันใหม่ครับผมขอบคุณน้าๆที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ นี่เป็นคลิปสั้นๆเนาะครับเนาะ มาเอาบรรยากาศครับพานามาเอาบรรยากาศว่าอยู่ญี่ปุ่นนี่มันก็หาอยู่หากินได้คือยังอยู่บ้านเฮานะครับ โอเคนะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับผมครับสวัสดีครับ